สวัสดีจ้า มื้อนี้พี่บัวกลับมาจากสวนนะคะ กลับมาจากบ้านสวนยินดี ก็ขนพวกหมากไม้ผลไม้มาเยอะแยะเลย อันนี้จะเป็นหมากไม้ที่สอยเอานะคะ ที่แรกว่าจะมาบ่ม แต่ว่าเบิ่งมันทรงจะสุกๆแล้ว ก็เลยจะวางไว้ให้มันสุกแบบสุกธรรมชาติ แล้วก็จะค่อยๆทยอยกินนะคะ บ่บ่ม ส่วนหมากม่วงอีกถุงหนึ่ง อันนี้จะพอดีไปเก็บอยู่สวนน้านะคะ สวนน้า น้าลาวบ่อยู่บ้านเนาะ ลาวไปอยู่กรุงเทพฯ บ้านก็บ่มีคนอยู่ สวนหมากม่วงข้างบ้านก็หล่นเต็มอยู่ พี่บัวเก็บมา มันก็มีทั้งหน่วยเละก็มีจ้า หน่วยข้าง ก็คือมันจะเน่าข้างหนึ่งเนาะ ก็กะว่าจะมาปาดเอาเฉพาะส่วนที่มันใช้ได้ จะมาเฮ็ดหมากม่วงกวนนะคะ ถุงนี้ทั้งหมดจะเป็นหมากม่วงสุกที่มันสุกคาต้นแล้วก็หล่นเองนะคะ หล่นอยู่ใต้ต้นนะ ส่วนใหญ่จะเป็นหมากม่วงแบบพันธุ์พื้นบ้าน ก็จะมีอกร่อง หมากม่วงน้อย หมากม่วงใหญ่ หมากม่วงแก้วนะคะ ก็คือปะปนไป มันเป็นต้นไม้เก่าอายุสักประมาณ 30-40 ปีพู้นนะจ๊ะ มันก็ได้หมากน้อยเนาะ เพิ่นบ่ตัดทิ้งนะ เพิ่นเสียดาย ก็พอได้เก็บกิน อันนี้จะเอามากวน ส่วนนี้จะเป็นหมากแป่ม หมากแป่มเนี่ยเก็บมาเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วจ้า เพราะว่ามันหมดรุ่นแล้วค่ะ อยู่บ้านสวนยินดี เพื่อนๆที่อยากกินอยากชิม ตอนนี้บ่มีแล้วนะคะ อันนี้พี่บัวจะส่งให้ลูกค้าที่สั่งนะคะ ก็คือเพื่อนๆที่อยากกินก็ส่งให้ได้ทางไปรษณีย์นะคะ ส่งให้กล่องหนึ่งนะคะ โอนมาโลดจ้า 150 บาทนะ ปกติพี่บัวก็จะคิดนี่ มันก็จะเป็นคิดค่ากล่องกับค่าส่งนะคะ ส่วนค่าหมากแป่มก็เหมือนกับให้ชิมฟรีนะคะ มะแป่มนี่คันปกติเฮาขายเนี่ย ขายกิโลกรัมละ 30 บาทจ้ะ แบบที่เฮาขายให้คนที่เอาไปเชื่อม ไปเอาไปแช่อิ่มเนาะ แต่ลูกมันจะเล็กนิดนึง แต่ว่ารสชาติมันดีมากๆ เพราะว่าเนื้อในมันจะหวานนะคะ เพราะว่ามันสุกแก่จัดจนจะร่วงหมดแล้วนะคะ คันมันแก่จัดๆ เนื้อในมันจะหวานนะคะ นอกจากมะแป่ม มะม่วง แล้วก็ยังมีมะไฟนะคะ มะไฟ มะไฟหวาน นี่ค่ะ ค่ะ ก็จะมีมะม่วง, มะแป่ม, มะไฟหวานนะคะ แล้วตัวนี้จะเป็นมะม่วงฟ้าลั่น ฟ้าลั่นกินดิบจะอร่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเริ่มแก่จัดมันจะแตกนะคะ บ่รู้มีวิธีจั่งใดที่จะบ่เฮ็ดให้มะม่วงแตกนะคะ ส่วนใหญ่มันก็เป็นมะม่วงมันเนาะ เราก็กินดิบมันจะอร่อย ค่ะ นี่ก็เป็นผลิตผลจากบ้านสวนยินดี แล้วก็สวนของน้านะคะ เก็บมาสำหรับแปรรูป ถ้ามะม่วงที่เละๆ อย่างนี้ สิเอาไปบีบเฮ็ดมะม่วงกวนนะคะ แล้วก็ตากเป็นมะม่วงแผ่น แต่ว่าคันมะม่วงที่มันสุกๆ ห่ามๆ นี่จักหน่อยนี่ คันมันเยอะนะคะ ก็จะฝานตาก เฮ็ดมะม่วงตากนะคะ พอดีไปเห็นคลิปของหมู่ที่เขาเจ้าถ่ายคลิปเฮ็ดมะม่วงตากแห้ง ก็เลยแบบเกิดไอเดียว่า เออ มะม่วงเฮาก็หลาย เดี๋ยวเฮาสิลองตากแห้งเบิ่งนะคะ ว่ามันสิเป็นจั่งใด เพราะว่าปกติบ่เคยตากมะม่วงนะคะ เคยแต่กวนมะม่วง แล้วก็เอาไปตากแดดนะคะ เฮ็ดเป็นมะม่วงแผ่น แต่ว่าคันมะม่วงที่ฝานตากเหมือนกล้วยตากนี่บ่เคยเลยจ้ะ แล้วก็มีกล้วยอีกนะคะ กล้วยรอบนี้ตัดทันนะคะ เพราะปกติกล้วยมันจะอยู่ขอบสวนเนาะ ก็ตัดบ่ค่อยทันนะคะ จะมีแบบคนขโมยเข้ามาตัดกล้วยประจำนะคะ ก็บ่ฮู้หรอกว่าผู้ใด แต่ว่ามันก็แบบอยู่ขอบๆ สวนนะคะ คงล่อตาล่อใจเขาเนาะ <laughs> สวนมันก็กว้างนะ ไกลจากบ้านหลายเติบอยู่เนาะ ที่มัน 11 ไร่ เขาก็คงแบบบ่เห็นเจ้าของ เขาก็สิขอกินละมั้ง โอเคจ้า นี่ก็เป็นผลิตผลจากบ้านสวนยินดีนะคะ เก็บมาสำหรับแปรรูป เดี๋ยวคันเฮ็ดมะม่วงกวนเสร็จแล้วจะเอามาอวดอีกเทื่อนึงนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า